ตอนนี้ผมมาตลาดสำโรงเซ็นเตอร์นะฮะ ก็มีของขายเยอะแยะมากมายเลยฮะ อยู่ใกล้เอ็มเบอร์สำโรงนั่นเอง ซึ่งก็จะมีโซนเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายคล้ายสวนจตุจักรเนาะ มีเสื้อผ้าสุดลูกหูลูกตาเลยมาซื้อหากันได้ ซึ่งข้างหน้าเราก็ยังสกายวอล์กเดินเข้าไปสถานีรถไฟฟ้าสำโรงนั่นเอง มีเยอะนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี มากันได้เลยนะ ช้อปปิ้งแหลกๆเลย หรือจะแดกก็ได้ เฮ้ย ไม่ใช่กินนะครับ ตลาดสำโรงเซ็นเตอร์นั่นเอง เดินต่อมาอีกนิดก็จะเป็นตลาดมีผลไม้ฮะ เยอะแยะมากมายให้เลือกซื้อเลือกหา ขนาดใต้สะพานก็ยังมีของขาย เยอะเลย ทะลุมาก็เป็นตลาดสด แต่เดินข้ามระวังรถหน่อยเพราะตรงนี้มันเป็นจุดกลับรถ และนี่ก็เป็นตลาดสดได้กลิ่น อาหารสดๆ เยอะแยะมากมาย คล้ายๆตลาดบางกะปิแหละ ถ้ามาสำโรงก็แวะกันได้นะ ตลาดสดก็ได้ หรือเดินห้างก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะ ลองมาดูแล้วคุณจะติดใจ นี่คือสำโรงสมุทรปราการนั่นเอง